สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ช่อง XOLUM ขอนำเสนอ เนื้อหาและส่วนเสริมรวมถึงข้อมูลที่น่าสนใจของเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็กลายเป็นสไลม์ไปซะแล้ว โดยคลิปนี้นะครับจะเป็นของซีซั่นที่หนึ่งตอนที่สิบ เอาละครับ ไปเริ่มเนื้อหากันเลยครับ ในฉากงานเลี้ยงตามจริง rimuru ได้แอบเตรียมเกลือไว้แบบส่วนตัวด้วย เพราะเขาก็ไม่ได้คาดหวังว่าเนื้อที่เหล่ากอบลินย่างให้นั้นจะอร่อยแค่ไหน แต่พอมันออกมาดีทำให้ rimuru ประทับใจจนน้ำตาไหลเลยทีเดียว ซึ่งแต่เดิมกอบลินนั้นจะเอาเนื้อมาย่างเฉยๆไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่ม แต่พอได้รับการวิวัฒนาการเป็นฮอบกอบลินก็ทำให้ประสาทการรับรสมีเพิ่มมากขึ้น และเนื้อย่างที่ rimuru ได้กิน ก็เกิดจากการที่พวกฮอบกอบลินเอาน้ำที่ซึ่งคั้นมาจากผลไม้หลายชนิด มาทำเป็นซอส และในตอนนี้ก็ยังพยายามลองผิดลองถูกในการทำให้อร่อยมากยิ่งขึ้น และเพิ่มรสชาติใหม่ๆ ซึ่งคนที่รับผิดชอบในส่วนนี้ก็คือกอบลินลอร์ดลิลิน่าที่ทำหน้าที่ควบคุมการดูแลกักตุนเสบียงอาหาร กับกอบลินที่ชื่อว่าฮารุนะ ซึ่งเธอนั้นก็เป็นคนที่ทำอาหารนี้ขึ้นมานั่นเอง ทีนี้เรามาพูดถึงเผ่าโอเกอร์กันนะครับผม เผ่าโอเกอร์เป็นเผ่าพันธุ์ที่มีความสามารถสูง โดยมีความสามารถอยู่ในระดับ rank B หรือสูงกว่านั้น แล้วแต่ความสามารถของแต่ละคน โดยที่อยู่ของพวกเบนิมารุที่เป็นโอเกอร์ในตอนนั้น มีขนาดใหญ่กว่าหมู่บ้านเล็กน้อย และอาศัยอยู่กันในรูปแบบเหมือนชนเผ่าเล็กๆมารวมตัวกันอยู่ด้วยกัน นั่นทำให้พอรวมแล้วเป็นกองกำลังการต่อสู้ที่ประกอบไปด้วยปีศาจ rank B มีสมาชิกทั้งหมดประมาณสามร้อยตน ซึ่งนี่สามารถเทียบเคียงได้กับกองอัศวินของประเทศเล็กๆได้เลยครับ เป็นกำลังรบที่เทียบเท่ากับอัศวินที่ได้รับการขัดเกลาจนถึงประมาณระดับ rank B ลบจำนวน สามพัน คนเลยทีเดียวครับผม นอกจากนั้นพวกโอเกอร์ก็จะเป็นพวกที่คลั่งไคล้การต่อสู้ ถึงขนาดมีการฝึกฝนการต่อสู้ระหว่างเผ่า จนเรื่องนี้นั้นกลายเป็นเรื่องที่ปกติ และยังมีการเข้าไปร่วมวิวาทระหว่างเผ่าพันธุ์อื่นๆในฐานะผู้ช่วยอีกด้วย แถมยังเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีผลงานในแต่ละยุคสมัย เช่น ไปเป็นแนวหน้าของสงครามที่จอมมารก่อขึ้น โดยโอเกอร์เหล่านี้เองก็สืบสายเลือดมาจากโอเกอร์ที่ว่ามานี้ โดยสรุปแล้วพวกโอเกอร์อยู่อาศัยโดยการทำงานที่คล้ายกับการไปเป็นทหารรับจ้างในการเลี้ยงชีพ และในตอนที่ rimuru ตั้งชื่อให้กับเหล่าโอเกอร์ทั้งหกนะครับ rimuru ก็ปิ๊งไอเดียจากการคิดชื่อได้จากสีผมเนี่ยแหละครับ โอเกอร์ผมสีแดงได้ชื่อว่าเบนิมารุ เบนิมารุตัวอักษรคำว่าเบนิที่แปลได้ว่าสีแดง สีเลือดหมู หรือสีแดงเข้ม ที่ตั้งชื่อนี้ก็เพราะว่าท่าทางของโอเกอร์ผมแดงให้ความรู้สึกเหมือนนักรบ จึงเหมาะกับชื่อที่ดูห้าวหาญ โอเกอร์ผมสีชมพูได้ชื่อว่าชูนะ ชูนะ ตัวอักษรตัวหน้าของคำนี้แปลได้ว่า สีที่มีสีแดงผสม ซึ่งนิยมใช้เป็นชื่อผู้หญิง ส่วนตัวหลังใช้เรียกพืชพันธุ์โดยรวมที่สามารถนำมาทำเป็นอาหารได้ ซึ่ง rimuru ก็คิดว่ามันกำลังเหมาะพอดีกับเรือนผมสีชมพู และความรู้ลึกรู้จริงในเรื่องพันธุ์พืชของโอเกอร์ตนนี้นั่นเอง โอเกอร์ผมสีขาวได้ชื่อว่าฮาคุโร ฮาคุโร ตัวอักษรตัวหน้าแปลได้ว่าสีขาว ส่วนตัวหลังแปลได้ว่าคนชรา ซึ่งชื่อนี้ก็เหมาะกับท่าทางที่เหมือนกับผู้ทรงคุณวุฒิที่ปรึกษาแม่ทัพ และรูปลักษณ์ภายนอกก็ดูเป็นโอเกอร์ที่มีอายุมากแล้ว โอเกอร์ผมสีฟ้าได้ชื่อว่าโซเอ โซเอนะครับ อักษรตัวหน้านี่แปลได้ว่าสีฟ้า ส่วนตัวหลังแปลได้ว่าเงา ซึ่งริมุรุนึกถึงการจู่โจม ที่เหมือนการแทรกซึมเข้ามาในตอนที่เจอครั้งแรก การจู่โจมนี้เหมือนกับเงาที่น่ากลัว โอเกอร์ผมสีม่วงได้ชื่อว่าชิออน ชิออน อักษรตัวหน้าแปลได้ว่าสีม่วง ส่วนอักษรตัวหลังแปลได้ว่าส่วนที่มีต้นไม้ดอกไม้ปลูกอยู่ ชื่อนี้ก็มาจากการที่ริมุรุเห็นเรือนผมที่เธอรวบเป็นมัดเดียวที่อยู่ด้านหลังศีรษะ ซึ่งมันให้ความรู้สึกเหมือนช่อดอกไม้ และโอเกอร์ผมสีดำได้ชื่อว่าคุโรเบ คุโรเบ อักษรตัวหน้าแปลว่าสีดำ ส่วนอักษรตัวหลังสองตัวรวมกัน แล้วมีหลายความหมาย แต่ในที่นี้จะหมายถึงทหารองครักษ์ ซึ่งโอเกอร์ผมดำตัวนี้ ทั้งที่มีบรรยากาศแบบเถื่อนๆ แต่ก็กลับให้ความรู้สึกว่าเกลียดไม่ลงเลย และเป็นภาพลักษณ์ที่น่าคบหา หลังจากที่โอเกอร์ทั้งหกตนได้รับชื่อนะครับ ทำให้ได้รับการวิวัฒนาการเป็นคิจิน ทำให้ตอนนี้พวกเขาทั้งหมดนั้นล้วนแล้วแต่มีระดับความสามารถที่เกินกว่า rank A ไปแล้ว แล้วนี่ก็คือทั้งหมดในคลิปนี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมที่เป็นแฟนสไลม์นะครับ หรือเป็นแฟนริมุรุ อย่าลืมนะครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง XOLUM หน่อยนะครับ เพื่อเป็นแรงสนับสนุนให้ผมและทีมงานทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าใครอยาก support พวกผมโดยตรง ตอนนี้ช่องของผมมีฟีเจอร์ Super Thanks แล้ว ขอบคุณทุก support กันนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ